สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพัฒนุชก็จะมารีวิว มะม่วงนะคะทุกคนจ๋า อันนี้คือมะม่วง แก้วขมิ้นนะคะ ป้าซื้อแก้วขมิ้นมาปลูก อยู่สี่ห้าต้นเนาะเขาจะเขาต้นเล็กๆเองนะคะทุกคนจ๋า ปลูกปีแรกก็มีดอกเลย ดูนะ เขาติดดอกแล้วนะคะทุกคนดู บางต้นก็มีดอกเนาะ บางต้นก็ไม่มีเนาะ ต้นน้อยๆนู่นก็มีอีก อีกต้นนะคะทุกคนจ๋า นี่ ต้นแค่นี้มีช่อแล้วป้าก่อนป้าจะไป สวีเดนเนาะ ป้าซื้อไว้ แล้วก็เอามาลงดินไว้เนาะ คิดว่าจะไม่มีดอก เขามีเร็วมากเลยนะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะ เราก็จะพามาดูตรงนี้นะคะทุกคน ต้นนี้อีกนะคะทุกคน เนี่ย ต้นนี้ก็ออกนะคะ แต่ต้นนี้จะออก ออกช่อเดียว ต้นนู้นออกสามสี่ช่อเลย เนี่ย มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้นนี้คือ ถ้าเขามีลูกแล้วเขาจะเป็นแบบ ถ้าปอกไปแล้วมันจะเป็นเหลืองๆเนาะ ที่เขาเอาไปสับขายที่ตามกรุงเทพนะคะทุกคน ที่เขาแช่ ที่เขาแช่น้ำแข็งแล้วก็เอาไปสับขายลูกก็ยี่สิบบาทนะคะ นี่แหละค่ะ ต้นนี้แหละค่ะ แต่ทำไมเขามีดอกเร็วมากเลย ป้าก็ไม่เข้าใจเนาะ เนี่ย แค่ไม่กี่เดือนเอง ที่ป้าไปสวีเดนเนาะ เขาก็มีดอกแล้วแหละนี่ มีเร็วมากเลย แล้วจะไว้ลูกได้ไหมเนี่ย ฮะ <laughs> กลัวมันจะตายซะก่อนเนาะ ถ้ามีลูกอะหรือว่าไงดี หรือว่าจะตัดช่อทิ้งดี มีลิมีลูก มีดอกเร็วมากเลยอะแต่ไม่แน่ใจว่าจะติดลูกเปล่า ยังไม่แน่ใจนะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยปีแรก เพิ่งได้หก หก เจ็ดเดือนหรือไงเนี่ย เจ็ดเดือนประมาณนี้แหละ มีลูกแล้ว ต้นนี้ก็เป็นมะม่วง ม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ป้าปลูกไว้สามต้นนะคะทุกคน มะม่วงหาวมะนาวโห่ เขาก็จะเป็นหนามอย่างนี้นะคะ ทุกคนจ๋าดู เนี่ย แต่ถ้าเขาลูกออกมาก็จะลูกน้อยๆนะคะ จะออกเปรี้ยวๆ แล้วก็จะมียาง ยางหน่อยๆ นี่แก้ เขาบอกว่าแก้ได้ แก้อะไรอ่ะ แก้โรคอ่ะ ความดันอะไรเงี้ย เนาะทุกคน แก้โรคเบาหวาน แก้ความดันเนาะ แต่ป้าไม่รู้นะคะ เห็นเขากินกันเขาบอกว่าอย่างนั้นเนาะ <laughs> นี่โตแล้วนี่ นู่น ต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง โตไวมากเลย ป้าก็มารีวิวให้ดูนะคะทุกคน ที่ข้างบ้านไงของป้าปลูกไว้ ทั้งมะม่วง มะม่วงสวนเนี่ยไม่ใช่ในสวนนะคะทุกคนของป้ามันจะเป็นสวนกระเด็นเนาะ ป้าก็จะทำเป็นสวนกระเด็นจะมีหลายอย่างไง เนี่ย ป้าก็จะมีมะม่วงสวนกระเด็นของป้าทำไปทั่วนะคะทุกคน สารพัดอย่างที่ป้าจะทำเนาะ ทุเรียนก็มีนะคะ นี่ ทุเรียนก็มีทุเรียนของเราก็มีนะนี่ดู มีทุเรียนด้วยดูเนี่ย <laughs> ทุเรียนก็ต้นน้อยๆแต่ว่าเขาก็โตแล้วเนาะอะโวคาโดคาโดมีหมดเลย ลิ้นจี่ มะม่วงนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะพามาดู พามาดูอะไรนี่นี่เดี๋ยว นี่คือต้น เนี่ย อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าน ว่านดอกทองเนาะทุกคนจ้า นี่คือว่านดอกทองนะคะ เนี่ย เป็นว่านมงคลเนาะ ก็เห็นเขาเรียกว่าว่านดอกทอง เนี่ย ป้าก็จะปลูกไว้ทุกอย่างเลยเนาะ อืมดอกไม้ก็สวย บัน